วันนี้พามาชมดอกบัวสวยๆเนาะ บรรยากาศริมห้วยเพื่อนริมห้วยเนาะ ริมห้วยสาธารณะ บรรยากาศแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะริมป่าริมห้วยเพื่อน ริมห้วยริมป่าริมทุ่งนาเนาะวิวสวยๆบรรยากาศธรรมชาติ มองแล้วสบายตาเพื่อน บัวกำลังเบ่งบานอยู่เต็ม ตรงนี้ก็เป็นแอ่งน้ำที่ริมห้วยเพื่อนไม่ลึกอะไรเนาะนี่ไม่ได้ลึกเนาะ ตื้นๆตรงนี้แต่มีน้ำขังอยู่ บัวกำลังเบ่งบานอยู่เต็ม รอบๆแอ่งน้ำตรงนี้เนาะรอบๆบึงรอบๆห้วยเนาะ เกือบจะบอกว่ารอบๆบึง <laughs> รอบห้วยเพื่อนเป็นแอ่งน้ำตื้นๆเนาะ อุ้ย เยอะมาก สวยมากเลย พิกัดตำบลพิระตำบลนาดีเนาะไม่ใช่พิระตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะเพื่อน เพื่อนอยู่ไกลบ้านเนาะ ให้เพื่อนอยู่ไกลบ้านได้เห็นบรรยากาศริมห้วยริมหนองริมนาเนาะ เผื่อเพื่อนๆไม่ได้อยู่บ้านนานแล้วใกล้ปีใหม่แล้วเพื่อนใกล้ปีใหม่แล้วได้ใกล้จะได้กลับอีสานเราแล้ว ใกล้จะได้มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เราอยู่บ้านแล้ว จะได้กลับบ้านแล้วใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่แล้วเนาะ นำภาพบรรยากาศแถวอีสานบ้านเรา มาให้เพื่อน FC ได้ชมกัน บรรยากาศห้วยน้ำ ห้วยหนองคลองบึง บรรยากาศริมทุ่งนาเนาะนี่ วิวสวยๆวิวธรรมชาติ บ้านเรา โอ้มีคนไปขุดปูด้วยเพื่อนนี่ ขี่จักรยานไปขุดปูเนาะ นี่โอ้ หาอยู่หากินแถวบ้านเราเพื่อนแถวอีสานเนาะสมัยก่อน บรรยากาศแบบเดิมๆเนาะ จะเป็นที่แบบ เลยมานิดหนึ่งเพื่อนจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับป่าคล้ายๆกับแอ่งน้ำริมห้วยเนาะ จะเป็นแอ่งน้ำ ที่ว่างๆตรงนี้จะเป็นที่ว่างเนาะ ริมห้วย คนก็จะมาเลี้ยงวัวแถวรอบๆนี้แหละเนาะเวลาหน้าฝน นี่มีที่ว่างตรงนี้รอบๆนี้พอดีเลย เห็นรอยรถ เกี่ยวข้าวเพื่อนเห็นรอยรถลงมาตรงนี้เยอะ วันนี้ผ่านมาตรงนี้พอดีเลยเก็บบรรยากาศริมห้วยริมทุ่งนามาให้เพื่อนได้ชมเนาะ ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวหมดแล้วเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เนาะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆนำบรรยากาศแถวอีสาน มาให้เพื่อนได้ชมกันอีกเนาะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องวิถีคนสุรินทร์ได้แล้ววันนี้โดยปุ่ม Super Thanks เนาะ เพื่อนๆกดที่มุมขวาด้านล่างแล้วก็กดเลือกจำนวนเงินได้เลยเนาะถ้าอยากสนับสนุนค่าเดินทางไปถ่ายคลิปหรือว่าเป็นค่า อินเทอร์เน็ต